สวัสดีครับ หนึ่งในคำถามสำคัญสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะเจลเบรก iPhone และ iPad นั่นคือ หลังจากที่เจลเบรกแล้ว จะสามารถใช้แอปธนาคารได้ไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า คำตอบคือทำได้ครับ ด้วยการติดตั้ง Tweak ซึ่งทำให้เราสามารถเลือกแอปที่ไม่รองรับการเจลเบรก เช่นแอปธนาคารหรือแอปเกม ให้เปิดใช้งานได้ง่ายๆ แถมยังทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป Cydia ขึ้นมาครับ แอปนี้จะแสดงขึ้นมาบนเครื่องที่เจลเบรกแล้วนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เจลเบรกจะไม่เห็นแอปนี้ครับ จากนั้นในหน้าจอของแอป Cydia แตะหัวข้อแหล่งด้านล่างครับ แล้วแตะแก้ไข แตะเพิ่ม แล้วเพิ่มแหล่ง Milona Repo ลิงก์สำหรับแหล่งจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เมื่อเพื่อนๆเพิ่มข้อมูลแหล่งแล้ว ให้แตะเพิ่ม Source แล้วรอให้ Cydia เพิ่มข้อมูลแหล่งให้เรียบร้อยครับ ซึ่งระยะเวลาที่ใช้จะขึ้นอยู่กับความเร็วในการดาวน์โหลดข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อการเพิ่มแหล่งสำเร็จเรียบร้อย ให้แตะคำสั่งกลับไปที่ Cydia ขั้นตอนต่อไปให้แตะหัวข้อค้นหา แล้วพิมพ์ค้นหา tweak ชื่อ A-Bypass ครับ โดยเขียนคำว่า A มีขีดตรงกลางและ bypass นะครับ ในผลลัพธ์ที่แสดงขึ้นด้านล่าง ให้แตะเลือก แล้วแตะปรับเปลี่ยน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะติดตั้ง แล้วแตะยืนยัน จากนั้นรอให้แอปทำการดาวน์โหลดไฟล์และทำการติดตั้งครับสำหรับระยะเวลาที่ใช้จะขึ้นอยู่กับความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และความเร็วของเครื่องนะครับ เมื่อการติดตั้งสำเร็จเรียบร้อย ให้แตะเริ่ม springboard ใหม่ เครื่องจะทำการ respring โดยอัตโนมัติ หน้าจอจะดับไปไม่ต้องตกใจครับ ให้รอจนกว่าหน้าจอแสดงขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมแสดงหน้าจอล็อก ให้เพื่อนๆปลดล็อกเครื่องเข้าสู่หน้าจอ Home ได้เลยครับ มาถึงขั้นตอนนี้เราจะยังเปิดแอปธนาคารไม่ได้นะครับ ต้องไปตั้งค่าเพิ่มเติมกันอีกเล็กน้อยเท่านั้นครับ ในหน้าจอ Home ให้แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างแล้วแตะเลือก A-Bypass ที่เราติดตั้งไปครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง Tweak Shuffle ซึ่งจะจัดกลุ่มแอปเอาไว้ด้านบน ให้แตะ Tweaks แล้วแตะ A-Bypass ในรายการแอปที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่าง ค้นหาแอปที่ต้องการให้เปิดใช้งานได้แม้จะเจลเบรกในตัวอย่างนี้ เราจะไปเปิดสวิตช์แอปธนาคารที่ก่อนหน้านี้ ไม่รองรับการเจลเบรกกันครับ โดยผมจะเปิดสวิตช์สำหรับแอปธนาคารทั้งหมดในตัวอย่างก่อนหน้านี้ที่ไม่สามารถใช้งานได้ครับ เนื้อหาในคลิปตรงส่วนนี้ผมจะเพิ่มความเร็วในการเล่นวิดีโอนะครับ จะได้เปิดสวิตช์ของแอปธนาคารทั้ง 5 แอปได้ครบเร็วๆครับ เมื่อเปิดสวิตช์ครบแล้วเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เราจะกลับไปที่หน้าจอ Home แล้วลองแตะเปิดแอป Cydia จะเห็นว่าตอนนี้เรายังอยู่ในสถานะเจลเบรกเครื่องนะครับ แอป Cydia ยังคงเปิดใช้งานได้ตามปกติครับ จากนั้นเราจะไปเปิดแอปธนาคารกันครับสำหรับแอปแรกนี้เนื่องจากต้องยืนยันตัวตนผ่าน cellular ไม่สามารถใช้งานผ่าน Wi-Fi ได้ เราจะไปเปิดการทำงานของ cellular และปิดการทำงานของ Wi-Fi กันก่อนครับ แล้วลองเปิดแอปใหม่อีกที จะเห็นว่าตอนนี้สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ สามารถเข้าถึงหน้าจอหลักของแอปได้แล้วครับ ใช้งานแอปธนาคารนี้ได้สบายๆ ไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลใจอีกต่อไปครับ จากนั้นเราไปลองแอปธนาคารต่อไปครับ การทำงานของแอปนี้ก็สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติเช่นเดียวกัน ไม่ต่างจากแอปก่อนหน้าครับ แม้จะเจลเบรกเครื่องก็ยังสามารถใช้งานได้ครับ เราไปต่อกันที่แอปธนาคารถัดมาครับ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตเปิดการทำงานของ Wi-Fi ก่อนนะครับ การเชื่อมต่อจะได้เร็วขึ้น เมื่อเปิดแอปแล้วให้รอสักครู่เพื่อให้แอปทำการเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตครับ เมื่อการเชื่อมต่อสำเร็จ หน้าจอของแอปก็จะเปิดขึ้นมา เพื่อให้เราใช้งานได้ตามปกติ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ จากนั้นเราไปลองที่แอปตัวต่อไปกันครับ ก็ยังสามารถเปิดใช้งานแอปได้ตามปกติเหมือนกันครับ เราไปลองที่แอปสุดท้าย ซึ่งเป็นแอปธนาคารที่ผมนำมาทดสอบในครั้งนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าเปิดใช้งานได้ตามปกติ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ จะเห็นว่าตอนนี้แอปธนาคารที่ก่อนหน้านี้ฟ้องเรื่องเจลเบรกไม่สามารถเปิดใช้งานได้ ตอนนี้สามารถเปิดใช้ได้ตามปกติแล้วครับ อย่างไรก็ตามสำหรับเพื่อนๆที่ห่วงเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล แม้ว่าที่ผ่านมาจะไม่มีปัญหาเรื่องความปลอดภัย หรือข้อมูลถูกขโมยจากการเจลเบรก แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องใช้วิธีนี้ได้ครับ การเลือกใช้งานอยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละคน ต้องรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเองนะครับ ผมมาแนะนำให้ทราบถึงวิธีการใช้งานเท่านั้นครับ ด้วย A-Bypass แม้ว่าเครื่องจะเจลเบรกเราก็สามารถใช้งานแอปธนาคาร หรือแอปอื่นๆ ที่ไม่รองรับการเจลเบรกได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ